สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาปลูกครามกันนะคะ ที่เห็นเม็ดเหลืองๆนี่ก็คือเม็ดครามนะคะ เขาจะเป็นเนื้อหยาบๆ เป็นเม็ดเล็กๆแข็งๆ โดยปกติแล้วครามจะเพาะปลูกได้ปีละครั้งนะคะ แต่ถ้าใครอยากปลูกแบบตลอดทั้งปีเลย ก็ต้องหาแหล่งน้ำให้เขา เพราะว่าครามจะเป็นพืชไม่ค่อยทนแล้งนะคะ โดยส่วนมากแล้วคุณยายๆก็จะปลูกแถวช่วงหน้าฝนค่ะ ยายหวานแทบตายก็ว่าทำไมครามล็อตนี้ไม่ค่อยขึ้น พอหันซ้ายหันขวาเห็นผู้ช่วย อ๋อ เม็ดคราม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปกับขนผู้ช่วยแล้วค่ะ หว่านเสร็จแล้วเราจะกลับมาดูส่วนครามของเราเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อสังเกตว่ามีวัชพืชขึ้นไหม ถ้ามีวัชพืชขึ้นเราจะไม่ใช้สารเคมีค่ะ เราจะใช้มือถอน และอุปกรณ์เสริมที่มีทั้งจอบและเสียมค่ะ เราภูคำผ้าย้อมครามจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆให้ได้ติดตามกันนะคะ มาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องขอขอบคุณด้วยรักจากใจจริงจากภูคำผ้าย้อมคราม บ้านคำข่า อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ขอบคุณค่ะ